ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าแสวงหาเพียงพระองค์ โปรดให้บริบูรณ์เติบโตหลั่งไหลดังน้ำที่เอ่อล้นทั่วแผ่นดิน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าปรารถนาเพียงพระองค์ จิตวิญญาณจำเริญด้วยพระคุณในความเชื่อในความรักในความหวัง ในพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็น ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าปรารถนาเพียงพระองค์ จิตวิญญาณจำเริญด้วยพระคุณในความเชื่อในความรักในความหวัง ในพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็น ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็นให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์
พระธรรมกันดารวิถี บทที่34 องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโมเสสว่า จงสั่งประชากรอิสราเอลว่า เมื่อเจ้าทั้งหลายเข้าสู่คานาอัน ดินแดนซึ่งจะแบ่งสรรยกให้เป็นมรดกของเจ้านั้น จะมีพรมแดนดังนี้ ดินแดนทางใต้คือถิ่นกันดารสิน เลียบไปตามพรมแดนเอโดม เขตแดนทางใต้ด้านฝั่งตะวันออก เริ่มจากทะเลตาย ไล่ลงมาผ่านช่องแคบแมงป่องไปยังสิน ลงใต้ไปที่คาเดชบาเนีย เรื่อยมาถึงฮาซารัดดาและอัสโมน จากอัสโมน วกไปตามลำน้ำแห่งอียิปต์และสิ้นสุดลงที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน พรมแดนตะวันตกของเจ้า คือชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน พรมแดนด้านเหนือของเจ้า เริ่มจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เรื่อยไปถึงภูเขาโฮ ไปยังเลโบฮามัต ไปเสดัด เรื่อยไปถึงซิโฟรน จนจดฮาซาเรนัน พรมแดนตะวันออก เริ่มจากฮาซาเรนัน จนถึงที่เชฟาม เรื่อยลงมาถึงริบลา ด้านตะวันออกของเมืองอายิน ไล่มาตามลาดเขาด้านตะวันออกของทะเลคิเนเรต แล้วเรื่อยมาตามแม่น้ำจอร์แดน และสิ้นสุดที่ทะเลเกลือ นี่จะเป็นดินแดนของพวกเจ้าตามพรมแดนโดยรอบ โมเสสสั่งชนอิสราเอลว่า จงจับฉลากแบ่งสรรดินแดนนี้เป็นมรดก องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงบัญชาไว้ให้แบ่งกันในหมู่9เผ่าและอีกครึ่งเผ่า เพราะเผ่ารูเบน กาด และมนัสเสครึ่งเผ่าได้รับมรดกของตนแล้ว2เผ่าและครึ่งเผ่านี้ได้รับดินแดนทางฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนแห่งเยริโคเป็นมรดก องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับโมเสสว่า ต่อไปนี้เป็นรายชื่อผู้ที่จะทำหน้าที่จัดสรรมรดกในดินแดนคือ ปุโรหิตเอเลอาซา โยชูวาบุตรนูน และผู้นำซึ่งได้รับแต่งตั้งจากแต่ละเผ่า เพื่อช่วยแบ่งสรรดินแดนนั้น รายชื่อของพวกเขาได้แก่ คาเล็บบุตรเยฟูเนจากเผ่ายูดาห์ เชมูเอลบุตรอามิฮูดจากเผ่าซิเมโอน เอลิดาดบุตรคิสโลนจากเผ่าเบนยามิน บุกคีบุตรโยกลีผู้นำจากเผ่าดาน ฮันนิเอลบุตรเอโฟดผู้นำจากเผ่ามนัสเสบุตรโยเซฟ เคมูเอลบุตรชิฟทาน ผู้นำจากเผ่าเอฟราอิมบุตรโยเซฟ เอลีซาฟานบุตรปานาคผู้นำจากเผ่าเสบูลุน ปันทีเอลบุตรอัสซาน ผู้นำจากเผ่าอิสาคา อาฮิฮูดบุตรเชโลมี ผู้นำจากเผ่าอาเชอร์ เปดาเฮลบุตรอัมมิฮูด ผู้นำจากเผ่านัฟทาลี คนเหล่านี้คือผู้ที่องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงบัญชาให้จัดสรรมรดกแก่ชนอิสราเอลในดินแดนคานาอัน
หวังว่าพี่น้องจะได้ข้อคิดจากการอ่านพระคัมภีร์กันดารวิถีบทที่34นะครับข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือนหรืออาจจะแตกต่างจากผมก็ได้ครับขึ้นอยู่กับพี่น้องกำลังเผชิญสถานการณ์อย่างไรอยู่ในชีวิตและพระเจ้าต้องการจะพูดกับท่านอย่างไร ผมได้ข้อคิดในข้อที่ 18-19 ครับพระวจนะของพระเจ้าบันทึกไว้ว่า เจ้าจงนำ ผู้นำจากทุกเผ่า เผ่าละ1คน ไปแบ่งดินแดนเพื่อเป็นมรดก และต่อไปนี้เป็นชื่อของคนเหล่านั้น พี่น้องครับพระเจ้าได้กำหนด อย่างละเอียดชัดเจนว่า ดินแดนคานาอันที่พระเจ้าสัญญาจะให้แก่คนอิสราเอลนั้น เริ่มต้น จากที่ไหน ไปจนถึงที่ไหนทั้ง4ด้าน ตามที่ได้อ่านมาแล้วคือทั้งด้านตะวันตก ตะวันออก ด้านใต้และด้านเหนือโดยอ้างอิงถึงสถานที่ทางภูมิศาสตร์ที่ทุกคนรู้ดีและไม่มีทางจะผิดพลาดนี่คือความชัดเจนที่พระเจ้าบอกกับผู้นำและผู้นำต้องมาสื่อสารกับผู้ตาม ผู้นำจะต้องเป็นคนที่ชัดเจนแล้วก็เป็นคนที่แม่นยำและต้องทำให้สมาชิกเกิดความมั่นใจในการนำของตัวเอง การสื่อสารของผู้นำจึงต้องชัดเจน ครบถ้วน และไม่เปิดโอกาสให้คนเข้าใจ ผิดได้เหมือนที่โยชูวาต้องสื่อสารอย่างชัดเจนต่อคนอิสราเอลทั้งหมดทั้ง12เผ่าว่าที่ดินของใครควรจะอยู่ตรงไหนอย่างไร งั้นผู้นำจะต้องคิดให้รอบคอบก่อนที่จะสื่อสารหรือสั่งการออกมา โดยเฉพาะถ้าเป็นเอกสารหรือเป็นลายลักษณ์อักษรก็จะยิ่งดีกว่าเป็นคำพูดปากเปล่าเท่านั้นแต่ถ้ามีอีเมลมีไลน์ก็จะทำให้เราป้องกันการสื่อสารหรือความเข้าใจผิดได้งั้นความรวดเร็วก็ดีแต่จะต้องมีความรอบคอบด้วยงั้นผู้นำรวดเร็วและรอบคอบในการสื่อสาร ปัญหาของการสื่อสารที่ผิดพลาดนั้นเกิดขึ้นเพราะความบาปจึงทำให้มนุษย์สื่อสารกันไม่รู้เรื่องจำหอบาเบลได้ไหมครับความบาปทำให้มนุษย์สื่อสารกันไม่รู้เรื่องก่อนที่จะมีความบาปสื่อสารกันรู้เรื่องพอมีความบาปคุยกันไม่รู้เรื่อง อันนั้นแหละครับคือต้นเหตุที่ทำให้สื่อสารกันไม่รู้เรื่องดังนั้น การที่เราจะ สื่อสารให้กับคนอย่างเรื่องเราต้อง รอบคอบผู้นำต้องระมัดระวัง จะเห็นว่านอกจากการกำหนดเขตแดน ของ คนที่จะไปอยู่อย่างชัดเจนแล้วนะครับ ยังได้กำหนดชื่อคณะกรรมการที่จะ จัดการว่าเผ่าไหนควรจะอยู่ที่ไหนโดยวิธีการจับ ฉลากไม่ต้องมาแย่งกันเห็นไหมครับแม้ว่า โยชวาพี่น้องครับจะสนิทสนมกับคาเลบมากเป็นพิเศษเพราะมันเติบโตมาด้วยกันร่วมรบมาด้วยกันมาใช่ไหมครับ แต่คาเลบ ก็ไม่ได้รับสิทธิพิเศษมากกว่าคนอื่นๆที่จะเลือกอาศัยอยู่ในแผ่นดินคานาอันตามใจชอบที่จะเลือก ดินแดนที่มีน้ำ ไหลเพื่อจะทำการเกษตรได้ดีตามใจชอบ แต่ โยชวาได้แบ่งที่ดินให้กับคนทั้ง12เผ่า โดยใช้วิธีจับสลากเพื่อป้องกันปัญหาที่เกิดขึ้นจริงไหมครับถ้าไม่จับสลากถ้าให้ตามที่ทุกคนมาขอเกิดทุกคนมาขอที่ที่เดียวกันก็จะเกิดปัญหาของความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นดังนั้นพระเจ้าก็เลยบอกให้โยชวานั้นจับสลากนั้นพระเจ้าเป็นผู้ยุติธรรมและพระองค์ก็อยากให้ผู้นำเป็นผู้ยุติธรรมแล้วก็กำหนดให้ใช้วิธีการที่ไม่มีใครจะมาต่อว่า ไม่มีใครจะมากล่าวหา ในภายหลังว่าผู้นำนั้นลำเอียงต่อใครคนหนึ่งคนใดในพิเศษใช่ไหมครับดังนั้นก็เลยมีการจับสลากต่อหน้าตัวแทนของทั้ง12เผ่าด้วยความโปร่งใสและตรวจสอบได้นั่นเรื่องนี้ก็อยู่ในข้อที่13ดังนั้นพี่น้องครับความยุติธรรม และความโปร่งใส จะทำให้ผู้นำได้รับการยอมรับจากสมาชิกที่อยู่ภายใต้ความดูแลเหมือนที่โยชวาได้รับการยอมรับจากคนอิสราเอลทั้ง12เผ่าเพราะว่าเขาไม่ได้แบ่งดินแดนให้ว่าตามใจของเขาหรือตามใจของคนที่มาขอแต่เขาใช้วิธีจับสลากนะครับมนุษย์เป็นคนบาปครับพี่น้องดังนั้นเมื่อเราเป็นคนบาป เราจึงมีแนวโน้มที่จะปฏิบัติต่อคนที่เราชอบ ดีกว่าปฏิบัติต่อคนที่เราไม่ค่อยชอบหรือพูดง่ายๆเรามักจะดีต่อคนที่อยู่ใกล้ชิดรอบๆตัวเรา ที่เราสนิทสนมด้วยมากกว่าคนที่อยู่ห่างไกลที่เราไม่ค่อยได้คุ้นเคยหรือไม่ค่อยสนิทสนมแต่เมื่อเราเป็นผู้นำแล้ว เราจะต้องระมัดระวังในเรื่องนี้เพราะการที่เราไม่ยุติธรรมในการตัดสินใจ การที่เราไม่โปร่งใสในการตัดสินใจนั้นอาจจะทำให้เกิดปัญหาความแตกแยกเกิดขึ้นนะครับความลำเอียง นะครับจะทำให้เกิดปัญหาในการ รับใช้พระเจ้าในการทำงานเป็นทีมนะผู้นำจะต้องไม่ลำเอียงผู้นำจะต้องยุติธรรมผู้นำจะต้องโปร่งใสทุกการตัดสินใจต่างๆในเรื่องงานพระเจ้าจะต้องสามารถอธิบายได้ จะต้องสามารถอธิบายให้คนเข้าใจได้พี่น้องครับเป็นไปได้นะครับว่าผู้นำทั้ง12เผ่าอาจจะได้ที่ดินที่ มีความสมบูรณ์ที่แตกต่างกันก็เป็นไปได้ไหมครับว่าบางเผ่าก็อาจจะได้ที่ดินที่เป็นภูเขาบางเผ่าก็อาจจะได้ที่ดินที่เป็นที่ราบลุ่ม บางที่ก็อาจจะมีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์บางที่ก็อาจจะกันดารมากกว่าคนอื่น แต่ว่าการที่เขาได้ พื้นที่ที่แตกต่างกันนี้ ไม่ได้เกิดจากการที่ผู้นำเลือกที่จะมอบให้กับเขาตามความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดแต่เกิดจากการจับสลาก ดังนั้นพวกเขาจึงไม่มีข้อกังขาต่อความยุติธรรมของโยชวาพวกเขาไม่สามารถจะบ่นพวกเขาไม่สามารถจะต่อว่า โยชวาได้เพราะว่า เกิดจากการจับฉลาก และการจับฉลากนั้นไม่ได้เป็นการจับ สลากในที่ลับไปแอบจับกันสองคนแต่ว่าจับต่อหน้าทุกๆคนนั้นก็เราต้องรู้เรื่องนี้ในการที่เราจะเป็นผู้นำที่จะรับการยอมรับจากสมาชิกศิษยาภิบาลหรือผู้นำคริสตจักร จะรับการยอมรับจากสมาชิกเมื่อสมาชิกมองท่านแล้วเห็นความโปร่งใสเห็นความไม่ลำเอียงเห็นความยุติธรรมในทุกๆการตัดสินใจไม่ว่าคนที่ ได้รับผลจากการตัดสินใจของเรานั้นจะเป็นคนใกล้ชิดหรือเป็นคนที่อยู่ห่างจากเราไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ปกครองคริสตจักรหรือลูกหลานของผู้ปกครองคริสตจักรนั้นจะต้อง ถูกกระทำถูกตัดสินด้วยความยุติธรรม สิ่งที่เราห้ามไม่ให้สมาชิกของเราทำ เราก็ต้องห้ามไม่ให้ลูกของเราทำด้วยถูกไหมครับนั้นต้องเหมือนกันไม่ใช่ว่าถ้าเป็นคน ไกลตัวแล้วใช้หลักการหนึ่งแต่ถ้าเป็นคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดแล้วใช้หลักการหนึ่งถ้าเราทำอย่างนั้นบ่อยๆสมาชิกก็จะสูญเสียความนับถือเพราะเขาก็จะเห็นว่าเรานั้นไม่ยุติธรรมเราตัดสินใจเข้าข้างลูกของเราเราตัดสินใจเข้าข้างคนที่อยู่ใกล้ชิดเรานี่ก็จะเป็นจุดเล็กๆที่อาจจะทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นในอนาคตก็คือความไม่ไว้วางใจในการตัดสินใจของผู้นำใช่ไหมฮะเขาจะเกิดความไม่ไว้วางใจเพราะเขาจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเราเลือกตัดสินใจ โดยให้ประโยชน์แก่คนที่ใกล้ชิดมากกว่าพี่น้องครับกฎทุกกฎในคริสตจักรนะครับหลักการทุกหลักการในคริสตจักรท้องถิ่นของเราจะต้อง ให้ทุกคนที่อยู่ ในคริสตจักรนั้นได้ปฏิบัติตามอย่าง ถ้วนหน้าอย่างเสมอภาคไม่มีการยกเว้นให้กับคนบางคนเป็นพิเศษไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นผู้ปกครองคริสตจักรหรือไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนรวยที่ถวายเงินให้กับคริสตจักรมากหรือไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนที่มีตำแหน่งสูงในสังคมเป็นเจ้าของบริษัทหรือเป็นข้าราชการชั้นสูงในคริสตจักรก็ตามแต่เมื่ออยู่ในคริสตจักรเป็นสมาชิกของคริสตจักรทุกคนจะต้องถูกปฏิบัติอย่างเท่าเทียมจากผู้นำถ้าพี่น้องทำได้อย่างนี้ คนก็จะยอมรับนับถือพี่น้องอาเมนไหมครับขอพระเจ้าอวยพระพรให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่พระเจ้าสอนเราเรื่องการเป็นผู้นำว่าเราจะต้องโปร่งใสเราจะต้องยุติธรรมเราจะต้องไม่ลำเอียงเราจะต้องรอบคอบเราจะต้องสื่อสารอย่างครบถ้วน จากพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ขอพระเจ้าช่วยเหลือผู้นำทุกคนในการที่จะทำงานคริสตจักร ด้วยความยุติธรรมตัดสินทุกอย่างอย่างถูกต้องไม่ลำเอียงต่อคนใกล้ชิดขอพระเจ้าช่วยเหลือสมาชิกทุกคนเมื่อมองเห็นผู้นำเป็นอย่างนั้นเขาจะยอมรับนับถือผู้นำของเขาและจะส่งผลต่อความเป็นเอกภาพของคริสตจักรและจะทำให้คริสตจักรนั้นได้ทำภารกิจของพระเจ้าได้สำเร็จลุล่วงไปอย่างดีอย่าให้มีความแตกแยกเกิดขึ้นเพราะความลำเอียงอย่าให้มีความแตกแยกเกิดขึ้นเพราะความไม่ยุติธรรม ที่เกิดขึ้นขอบพระคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เราจะอธิษฐานเผื่อประเทศไทยอันเป็นที่รักของเราขอพระเจ้าควบคุมทุกสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์เรื่องโควิด ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ทางด้าน การเมืองนะครับหรือที่เราเรียกว่า CEP นะครับ C ก็คือโควิด E ก็คือ Economic เศรษฐกิจ P ก็คือ Politics การเมืองขอให้สถานการณ์ CEP ในประเทศไทยนั้นนะครับได้จบลงอย่าง สวยงามตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเพื่อบ้านเมืองจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าต่อไปพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อเราอธิษฐานพระเจ้าจะยกโทษความผิดบาปและจะรักษาแผ่นดินของเราให้หายให้เราอธิษฐานเพื่อ ประเทศไทยของเราด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าเราขอร่วมใจกันอธิษฐานเผื่อประเทศไทยอันเป็นที่รักของเราในปัญหาเรื่องโควิดในปัญหาในเรื่องเศรษฐกิจและในปัญหาในเรื่องของการเมืองขอให้ทั้ง3ปัญหาซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศของเราตอนนี้ได้รับการแก้ไขโดยพระเจ้าได้รับการแก้ไขโดยผู้นำที่พระเจ้าแต่งตั้งให้มา ดูแลปกครองประเทศเพื่อสวัสดิภาพ อันดีต่อ คนของเขาขอพระเจ้าโปรดสถิตอยู่ด้วยให้ประเทศไทยรื้อฟื้นกลับคืนสู่สภาพเดิมก่อนที่จะมีการระบาดของโควิดก่อนที่จะมีปัญหาเศรษฐกิจและก่อนที่จะมีปัญหาทางด้านการเมืองขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราจะอธิษฐานเผื่อคนที่ไม่สบายหรือเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ว่าท่านจะเป็นใครก็ตามนะครับพระคัมภีร์ได้บอกกับเราในลูกาบทที่9ว่าคริสเตียนทุกคนนะมีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บและก็เมื่อเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บหรือเมื่อเรามีสิทธิอำนาจเหนือสิ่งใดก็หมายความว่าคำพูดของเราหรือคำสั่งของเราที่มีต่อสิ่งนั้น สิ่งนั้นจะต้องเชื่อฟังนั่นหมายความว่าถ้าเราสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บออกไปจากร่างกายของเราหรือของบุคคลอื่นนะครับ โรคภัยไข้เจ็บนั้นก็ต้องเชื่อฟัง อาเมนไหมครับให้เราเอามือวางตรงจุดที่เจ็บป่วยหรือถ้าพี่น้องฟังมานาจารย์ใหญ่อยู่ขณะนี้ก็สามารถจะพิมพ์ชื่อโรคภัยไข้เจ็บของท่านลงมาในช่องคอมเมนต์ได้ระหว่างที่เรากำลังอธิษฐานนี้ก็ขอให้พี่น้องมีความเชื่อว่าหลังจากอธิษฐานจบ โรคภัยไข้เจ็บของท่านจะหายอาเมนไหมครับ อาเมนพร้อมนะครับเอามือวางตรงจุดที่เจ็บป่วยเลยครับ ข้าแต่พระเจ้าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราบัดนี้เราขอสั่งให้โรคต่างๆนี้ออกไปจากร่างกายโรคโควิดจงออกไป โรคมะเร็งในทุกๆจุดของร่างกายจงหายไปเนื้องอกในทุกๆจุดของร่างกายจง หายไป โรคไซนัส โรคไมเกรนจงออกไปจากร่างกายนี้โรคตาโรคมองไม่เห็นตาเป็นต้อตาอักเสบจงกลับสู่สภาพเดิมเป็นปกติ เส้นเลือดในสมองแตก เส้นเลือดไปเลี้ยงหัวใจตีบขอให้เส้นเลือดจงกลับคืนสู่สภาวะ ปกติ ในพระนามพระเยซูไตที่มีปัญหาต้องฟอกไตไตไม่ทำงานตับที่มีปัญหาไขมันแทรกหรือ ตับแข็งในนามพระเยซูเจ้าจงฟื้นตัวกลับคืนสู่ ร่างสภาพเดิมตามปกติ การปวดเมื่อยชาตามแขนตามขาอัมพาตและอัมพฤกษ์จงหายเป็นปกติโรคกระเพาะโรคการเจ็บตามข้อตามกระดูกโรคเกาต์จงออกไปจากร่างกายนี้ความดันโลหิตสูงความดันโลหิตต่ำกลับคืนสู่สภาวะเป็นปกติโรคทุกโรคที่ได้เอ่ยชื่อมาและที่พิมพ์เข้ามาขอจงหายจากร่างกายของพวกเราทุกคนขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้รายการมานาจารย์ใหญ่สวัสดีครับ
แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปรยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโตเพื่อพร้อมเป็นพรมากมายเราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ที่พระองค์ทรงพอพระทัยจะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหนชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปรยังมั่นคงเสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหนและก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโตเพื่อพร้อมเป็นพรมากมาย เราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ที่พระองค์ทรงพอพระทัย จะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหนชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ อยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหนชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ ให้รู้เรามาจากไหน พระองค์ จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์